สวัสดีครับวันนี้มาดูพระกรุนาดูนแท้ๆกันนะครับ โดยของแท้เนี่ย จะเป็นดินเผา ที่ฝังอยู่ในดินนะเขาก็จะมีหินปูนเกาะอยู่แน่นเลยนะครับเพราะว่าเขาฝังอยู่ในดินเนี่ย มานับพันปีแล้ว ส่วนของปลอมเนี่ยก็จะฝังดินธรรมดาอยู่ไม่กี่ปีนะครับ คราบก็จะยังเกาะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ โดยของแท้เนี่ยหินปูนเนี่ยเขาจะมีลักษณะเกาะกันเป็น ชั้นๆเป็นค่อยๆก่อตัวขึ้นนะ ในบางครั้งเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเกล็ดซ้อนๆกันนะครับ แต่ถึงจะล้างออกก็จะมีลักษณะเป็นคราบบางๆ ในรอยตัดด้านข้างของบางองค์ที่เป็นของแท้เนี่ยจะปรากฏ เหมือนกับเป็นคราบหินปูนเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อพระเลยนะ เพราะเขาฝังอยู่ร่วมกันในดินมานานแล้วนะครับคราบหินปูนก็เลยมีการซึมเข้าไปในเนื้อนะ เนี่ยครับถ้าผ่าดูด้านข้างเห็นรอยชัดเจนแล้วว่าสีของผิวเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน นะครับก็คือจะซีดๆหน่อยๆเนื่องจากหินปูนเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเลยครับ โดยพระแท้เนี่ยจะผ่านความชื้นมานานนับพันปีก็จะคือมีลักษณะเป็น ความชื้นกัดเซาะนะฮะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าผ่าดูข้างในเนี่ยเราจะเห็นรูพุน ที่เกิดจากความชื้นเนี่ยกัดเซาะมาเป็นเวลานานนะครับ ในของแท้นะ และบางทีอาจจะปรากฏเส้นใยพืชด้วยนะ ในของแท้นะครับ ส่วนของปลอมเนี่ย จะมีลักษณะแบบแน่นๆตันๆเหมือนโต๊ะม้าหินอ่อนเลยนะครับ ฝั่งขวานี่คือของปลอมนะ เพราะว่าความชื้นเนี่ยยังกัดเซาะข้างในยังไม่เพียงพอนะครับของปลอมก็เลยจะแน่น ส่วนของแท้เนี่ยก็คือ โดนแดดโดนฝน โดนเวลาเนี่ย มากัดเซาะมาเป็นเวลาพันปีแล้วนะครับ และในพระแท้เนี่ยจะปรากฏสนิมแดงในพระเนื้อดิน แทบจะทุกองค์เลยนะ หรือบางองค์อาจจะเป็นสีผิวช็อกโกแลตนะครับ ก็คือเกิดจาก การทำปฏิกิริยาความชื้นกับแร่เหล็กนั่นเอง ทำให้พระเนี่ย จากเดิมเนี่ย สีเนี่ย ดินเผาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบทองแดงนะครับ